สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทักทายไปทางผู้ชมทางสปปลาวน้ำสำบายดี มื้อนี้กับพามาเบิ่งต้นทุเรียนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงสายๆผมก็มาหดน้ำต้นทุเรียนเนาะ เพราะว่าผมใช้ระบบเป็นปั๊มห้อยโค้งโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ทุเรียนพันหมอนทองต้นนี้ที่เห็นนี่ก็คือต้นที่ถ่ายทำ YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ถึงวิธีการปลูก โดยการนำขี้เถ้าและโดโลไมต์มาใส่ตั้งแต่วันแรกปลูกเนาะ ผู้ใดอยากชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามีวิธีการปลูกยังไง อัตราส่วนที่ใช้ยังไง ผมจะทิ้งลิงก์เด้อพี่น้อง ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็น สามารถเข้าไปรับชมได้พี่น้อง เพราะว่ายังมันมีความสำคัญต่อการปลูกทุเรียนมาก ช่วยเพิ่มอัตราการรอด แล้วก็เฮ็ดให้ทุเรียนเฮานี่เจริญเติบโตค่อนข้างดีเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าไม่ใส่ขี้เถ้าและโดโลไมต์ตั้งแต่วันแรกปลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ ยี่สิบ เดือนพี่น้อง พันหมอนทองคือกัน การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีพี่น้อง ถึงสิบ่งามปานใดแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ประสบปัญหาดินเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าปลูกได้สำนี้ ทุกคนจะดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินหมากแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องเพราะว่าหยัง เขามีการเจริญเติบโตแตกยอดแตกอะไรก็ถือว่าโอเคพี่น้องถึงจะใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ่า ลักษณะการเจริญเติบโตก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ต้องทำใจจักหน่อยพี่น้องผู้ที่มีดินเป็นกรดอ่ะคือเราจะให้มันงามเหมือนดินของเขาที่ไม่เป็นกรด มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องอ่าได้ซ้ำนี่ได้กินหมากเนาะเหมาะสำหรับคนที่อยากปลูกไว้กินลูกเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้กินหมากเองนี่เฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดได้อย่าไปท้อเด้อผู้ใดปลูกแล้ว หลายเทื่อแล้วนะเจอปัญหาดินเป็นกรดจังซี่ ปลูกจังใดก็บ่รอดปลูกจังใดก็ตายเนาะ ซื้อมาปลูก ต้นพันธุ์งามๆมานำเขาพี่น้อง พอเอามาลงดินปุ๊บรากของเขาเดินออกไป เจอดินที่มีความเป็นกรด รากจะช็อตใบจะไหม้ยอดไม่เดิน แล้วก็ แห้งตายไปจังสันเนาะพี่น้องเนาะ จะประสบปัญหาคล้ายๆกันพี่น้องเพราะว่าดินมันเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบัดนี้พี่น้องที่เห็นอยู่นี่ก็ ยี่สิบเดือนเหมือนกันพี่น้อง ใบบ่ลายปันใดเนาะ ยังมีแบบเรื่องๆเนี่ยจังหน่อยเพราะว่า <laughs> เงินทุน ในการซื้อปุ๋ยที่ดีๆของผมไม่เยอะพี่น้อง แม่นเบิร์ดเด้พี่น้องคุณแม่นเบิร์ดแม่นเบิร์ดต้นทุเรียนนะบ่แม่นมีต้นสองต้นเนาะพี่น้องเด้อ ไม่ได้ทำคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกจริง ทำจริงพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่ออยากมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองเนาะแต่ว่า เขาจะให้มันงามแบบ คือสวนที่เขามีเงินทุนเยอะๆดินเขาไม่เป็นกรดละกะ อ่าสภาพอากาศก็มีส่วนเนาะของเขาผมอยู่สกลนครเนาะพี่น้องเนาะอากาศ ร้อนแห้งแล้งพี่น้องแต่ว่า พี่น้องจะสังเกตเด้อว่าหน้าแล้ง ที่สวนของผมนะหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ ต้นทุเรียนจะงามกว่าหน้าฝน เพราะว่าอย่างฝนมันบ่ได้ตกบ่อยพี่น้องฝนตกดุนี่บ่แม่นดีเด้พี่น้อง ถ้าดินเขาเป็นกรด ยิ่งฝนตกบ่อยดินยิ่งเป็นกรดเยอะเนาะ เขาก็ต้องคอยเติมขี้เถ้ากับโดโลไมต์ทุกๆสามเดือนช่วยได้หลายช่วยได้หลายพี่น้องอ่า ผู้ใดมีขี้เถ้าก็ใส่ทุกสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปเลยต้นใหญ่ๆสีต้นละคุถังเลยเบอร์สิบหกสิบเจ็ดนี่พี่น้องใส่ รอบๆโคนแล้วก็ใส่พร้อมกับโดโลไมต์เนาะ บัดนี้ผู้ใดขี้เถ้าบ่หลายพี่น้องบ่บ่มีขี้เถ้าหลายปานนั้นเนาะ สามารถนำขี้เถ้าไปแช่น้ำพี่น้อง เอาตะกอนมันออกแล้วก็เอาน้ำใสๆมัน ใส่บัวหดเอาก็ได้พี่น้องอ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อยากให้เฮ็ดแบบทุกเดือนเนาะถ้าขี้เถ้าบ่หลายก็ใส่ทุกเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันสิได้กินหมากอยู่ได้พี่น้องเนาะ ถ้าที่เห็นเห็นนี่ก็ ถือว่าโอเคเนาะ อยากทำความเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ต้นบัวงามก็มีเนาะ สาเหตุหยังที่หลายสาเหตุคือจังต้นนี้พี่น้อง ไม่งามเพราะว่าหยัง แมงกัดลำต้นพี่น้องเรียบร้อยละต้นนี้ จนฮอดแกนมันเนาะเออ ไม่ใช่ว่าใส่ขี้เถ้ากับโดโลไมต์แล้วจะรอดจะงามทุกต้นนะพี่น้องเด้อ คือจังต้นนี้พี่น้อง ตัวนี้กับปัญหาเชื้อราเด้อพี่น้องเด้อเป็นเชื้อราในหน้าฝนเนาะตัวนี้ ผมบ่มียาดีๆคือเจ้าเอาไม่อยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้รับความเสียหายก็ต้องตัดยอดทิ้งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวดูแลเข้าไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็คือสาเหตุที่เกิดจากดินเป็นกรดนะเขาแก้ได้พี่น้องแต่ว่าอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เปอร์เซ็นต์การรอดหรือว่าอัตราการรอดหลังจากที่ใช้ขี้เถ้ากับโดโลไมต์นี่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ คักคักคักพี่น้อง บางที่ก็เป็นที่ต้นพันธุ์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อต้นพันธุ์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ จังซี่ก็ได้กินหมากแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมว่าการใส่ขี้เถ้ากับโดโลไมต์เป็นส่วนหนึ่งส่วนช่วยได้พี่น้องแต่จะให้รอดให้งามทุกต้น บ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ พี่น้องต้องทำความเข้าใจเนาะเพราะว่าผม บ่ได้มาโฆษณาว่าใส่ขี้เถ้ากับโดโลไมต์แล้วจะให้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามของผมนี่ ปลูกไปห้าต้นนี่พี่น้อง ถ้ารอดสามต้น งามได้กินหมาก ผมว่าทุกคนน่าจะพึงพอใจ เพราะว่าอย่างดินมันเป็นกรดอะมันปลูกยากอยู่แล้ว ปกติต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนี่ก็ปลูกยากอยู่แล้ว มาเจอดินเป็นกรดอีกเป็นบัดนี้พี่น้อง มาเจอดินเป็นกรดอีกบัดนี้ว้ายมันยากแบบทวีคูณเนาะพี่น้องสองเท่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าปลูกสิบต้นนี่ ถ้ารอดหกต้นเจริญเติบโตค่อนข้างดีไปเรื่อยๆ จนได้กินหมากนะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพึงพอใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าขนาดดินดีๆของข้าเจ้ามีค่าเหมาะสมแก่การปลูกทุเรียนอยู่แล้ว ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว มันยังมีตายพี่น้อง ทุเรียนตายเป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเด้อแต่จะทำให้การตายลดหน่อยลง สาเหตุมาจากดินเป็นกรดเนี่ยเขาแก้ได้พี่น้องลดกรดในดินด้วย ขี้เถ้าถ่านพี่น้อง ขี้เถ้าถ่านกับโดโลไมต์เอามาใส่ตั้งแต่วันแรกปลูกเนาะนี่บัดนี้พี่น้องผู้ใดเอามาใส่ดินก่อนปลูกหมักไว้หนึ่งถึงสองเดือนเนาะแห่งสีงามกว่านี้พี่น้อง ตอนนี้ผมบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อสูตรใหม่ของผม ปรับและปรุงดินก่อนปลูกอะ่ะบ่ทันได้ปลูกพี่น้องหาเงินซื้อต้นพันธุ์อยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่า อันนี้ก็พามาเบิ่งเป็นแนวทางประมาณนี้พี่น้อง ปลูกไปทางเบิดได้สามสิบกว่าต้นพี่น้องของผมนี่ส่วนนี้เนาะในส่วนนี้ จะรอดและงามอยู่ประมาณยี่สิบต้นเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบต้นเนาะเพราะว่ายัง เจอปัญหาเชื้อราบ้างแมลงกัดลำต้นหลายต้นพี่น้อง แมงมาลีกัดลำต้นผม ถ้าได้กัดลำต้นจนทะลุถึงแก่นน่ะไม่น่ารอดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้พี่น้อง พามาอัปเดตต้นทุเรียนให้เบิ่งเนาะว่า การที่เราใช้ขี้เถ้ากับโดโลไมต์มาใส่ตั้งแต่วันแรกปลูกนี่ช่วยให้การปลูกทุเรียนมีอัตราการรอดที่สูงขึ้นเนาะเพราะว่าดินเขามันเป็นกรดนะพี่น้องพามาเบิ่งประมาณนี้ เป็นจังซี่ดูแลเข้าไปเรื่อยๆพี่น้อง ถึงเขาบ่มีเงินทุนหลายบ่มีปุ๋ยดีๆมาใส่กะได้กินหมากพี่น้องได้กินหมากแน่นอนเนาะอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ